สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องที่น่ารักอู้มาพอกันมื้อนี้ส่องเบ้าเพียนเท่านี้ก็จะได้คลิปที่สองนี่ก็ รอมาหาโมงแรงเลยพี่น้องมื้อนี้ครับผม
นั่ง
บรรยากาศยามแลงจะลงมาเล่นได้พี่น้องอยู่ตารางครับผมโอ้
เย็นได้มื้อนี้
ช่วงนี้ก็เย็นแน่อยู่เสียงลิลลี่ซักผ้าไปนำเด้อพี่น้องเด้อเสียงเครื่องซักผ้า
เครื่องซักผ้าคอยซ่อมได้แล้วได้
อ้าวเฮ็ดจังได
คอยมีวิธี
เอ้โอ้เสียงแดงหน่อยเด้อพี่น้องเมื่อกี้นี่แดงขวดแดงหน่อยทางดัง ตอนนี้ก็เป็นเวลาหาโมงแรงพี่น้องเขาจะไปส่งน้องม่อนเพิ่นสิมียามแรงเลยพี่น้องเลย จะน้อยก็เอาเพจเฮ็ดคลิปนี้แล้วก็ที่ออกไปส่งน้องเพิ่นเลย มันมีรถโดยสารนี่บ่แม่ช่วงนี้
เบิดทุ่มหนึ่ง
หมดทุ่มหนึงเนาะ ก็เลยว่าคันแม่นไปส่งน้องม่อนก็สิเฮ็ดคลิปบ่ได้มันก็สิค่ำสิมืดก็เลยว่ายังซั่นอ้ายเฮ็ดคลิปก่อนเพราะว่า อ้ายสิได้คุยกับพี่น้องช่องบ่าวเพชรสาวมนได้มีพี่น้องเพิ่นเพิ่นพิมพ์มายาวหลายข้อยก็จำบ่ได้ข้อยสิอ่านให้ฟังเลยเด้อพี่น้องเด้อ เพิ่นก็ถามเขามา มันก็เป็นข้อยก็บ่สบายใจปานใดเพราะว่า มันบ่แม่นคันสิว่าข้อยคันสิเว้าว่ามันบ่แม่นเรื่องจริง ผู้เพิ่นบ่เชื่อเพิ่นก็สิว่ามันเป็นเรื่องจริง เพิ่นเว้าในมุมมองของเพิ่นข้อยก็สิเว้าในมุมมองของข้อยเด้อพี่น้องเด้อ ต่างคนต่างมุมมองต่างคนต่างความคิดความคิดของคนเฮาบ่คือกันเพราะว่า ร้อยพ่อพันแม่นะพี่น้องเนาะผู้ใดก็มีความคิดที่แตกต่างกันออกไปแต่ว่าเฮาก็บ่มีสิทธิ์ห้ามกันเนาะ ประชาธิปไตยเนาะพี่น้องเนาะ เอาเป็นว่า เพิ่นคิดจั่งซี้เฮาคิดจั่งซี้ก็เป็นการคุยกันเนาะบ่ได้ซีเรียสบ่ได้ เครียดบ่ได้ดราม่าอิหยังเนาะพี่น้องพูดคุยกันเพราะว่า มันเป็นมลทินแก่ตัวเฮาแล้วก็หลานเนี่ยพี่น้องคอมเมนต์แบบนี้เนาะ มันจึงเป็นเป็นสิ่งที่บ่ดีกับเฮากันค่อยเว้าผิดก็ขอโทษด้วยพี่น้องบ่รู้ว่าใส่คำถึงหรือบ่ เอาพี่น้องเพิ่นสร้าง Gmail มาได้ประมาณแปดชั่วโมงพี่น้องเอ้ย สงสัยเฮาบอกไปแล้วเพิ่นก็สร้างบอกไปแล้วเพิ่นก็สร้างบอกไปแล้วเพิ่นก็สร้างจักเพิ่นฮักหรือสร้างเฮาบ่รู้เนาะพี่น้องเพิ่นก็พิมพ์มาอีกแปดชั่วโมงที่แล้ว พิมพ์มานะพี่น้องเอ้ย
อะไร
เพราะว่าสมัคร Gmail ว่าแปดชั่วโมงที่แล้วสมัครวันนี้เลยนะ Gmail นี้นะ อ่าบ่เป็นสิอ่านให้ฟังเด้อ เอาค่อยอ่านไปแล้วแต่ถ้าค่อยสิเว้าสรุปให้ฟังเพิ่นว่า พี่มากินไก่ เค เอฟ ซี ที่บ้านนี่ พี่ดูหน้าลิลลี่แล้วเนี่ย น่าจะมีปัญหาอะไรกันมากกว่าแต่ลิลลี่ไม่สามารถจะพูดออกกล้องได้ หลังกล้องนี้คงจะบังคับนาง เหมือนกับแบบว่าแบบแบบไม่ให้นางกินด้วยอะไรทำนองนี้นะแบบ แบบขนาด เอฟ ซี ส่งเงินให้ อ่าลิลลี่นะไม่ได้ให้ผัวเมียเธอนะ ผัวเมียเธอก็ยังแบบบังคับหลาน อ่าตอนที่ยังไม่ถ่ายนี่ให้บ่าวเพชรกับสาวมนได้กินจนเหลือแต่กระดูก แล้วก็พอมาถ่ายกล้องก็ทำเป็นตีฟอร์มว่าลูกรบกวนนะพี่น้องความหมายของเพิ่นนะ ความหมายก็คือว่าแบบผัวเมียเนี่ยไปกินหลังกล้องก่อนจนอิ่มนะพี่น้องแล้วเหลือแต่กระดูกไว้ให้ลิลลี่ให้ลิลลี่ไม่กินออกวันเนี้ย
โอ้ ยเนาะ มันแม่นอาหารโปรดคอยสบดอไก่เค
เออ เออที่ออก
เอฟ ซี นี่
ที่ออกไปได้ทำนองนั้นเห็นไหม
มันไม่ได้ว่าจะเป็นอาหารโปรดถ้าแกงน่ะไม่แม่นลิลลี่บ่ทันคอยอะนะ
อืม เออ นี่เห็นไหมเนี่ย
<laughs> อย่าเบ้าเถอะ
พี่พี่คิดว่าพี่ดูออกนะ ว่าเพชรกับมนน่าจะไปกินอยู่หลังกล้องจนอิ่มบังคับหลานให้นั่งดูไปก่อน
อื
เออ
มไปขอบังกล้องวงจรนะกว่า
ความหมาย
ไปแน่ไปขอบังกล้องวงจรอยู่บิ๊กซีเนี่ยไป
เออ เออ คอยเห็นคอมเมนต์แบบนี้คอยก็เลยตกใจเลยพี่น้องว่า
อืม
คอยคิดดีน้ำน้องคอยคิดดีน้ำ เอฟ ซี เฮาคือที่คิดว่าแบบว่าเฮาบ่มีกินนะ
บอกบอกสิบอกเขา
อืม
บอกมาบอกนำเลย
แล้วพอกินใกล้จะหมดแล้วก็ให้ลิลลี่มาถ่ายกล้องเอาหน้าแบบนี้อืม
ไปขอดูกล้องวงจรนะคะ ไปขอดูกล้องวงจรนะคะ
พี่คิดว่าทุกคนคงดูออก เอฟ ซี ทุกคนเพราะเขาไม่โง่นะแม่นะ
อ๋อก็ไม่ถึงล้านคนหรอกค่ะที่ดูออกน่ะ
<laughs> เออ
อย่างน้อยเขาก็ดูอยู่ร้อยคน
อืม <laughs> เอ
<laughs> เออ
อ ใครก็แบบจังไหนล่ะ เอาคอยว่าคอยอ่านมาแล้วนะเพิ่นเขียนภาษาไทยแต่คอยก็สิขอพูดเป็นภาษาอีสานเนาะเนาะ
สรุปแล้วสิเฮ็ดแนวใด
เออ
เบิ่งเบิ่งสิถามคืนนี่สิรับเลี้ยงบ่หลานนี่ เจ้าสิรับเลี้ยงบ่นางคิงนี่ข้อยบ่ต้องการให้นางคิงอยู่นำนางอ้นแล้วก็อยู่นำแม่หมอนเด้ข้อยต้องการให้นางคิงมีงานมีการแล้วก็มีเงินเดือนเลี้ยงตัวเราเอง
อืม
ตอนนี้คือข้อยต้องการแบบนี้ โอเค
ลิลลี่อดทนนะลูกนะ
อืมอดทนนะลูก
อดทนสู้ต่อไปนะ
อดทนนะเดี๋ยวอีกไม่นานแม่จะโอนเงินให้สักห้าล้านเพราะแม่สงสารหนูเหลือเกิน
อืม
โอเค แม่รวยมากตอนนี้
อยู่กับผัวเมียคู่นี้ไม่ได้รักเธอจริงหรอกนะ
เออ ไม่ได้รักหรอกค่ะ
อืม
กูไม่ได้รัก กูไว้เอาไว้ทาสเมื่อวานนี้อะไรนะคอมเมนต์เมื่อวานอาลิลลี่รีบกลับไปเป็นทาสรับใช้นะลูก
อืม ไม่
เพราะว่าสองผัวเมียนั้นอ่ะ มันสองผัวเมียตัวนั้นอ่ะ มันกำลังผสมพันธุ์มันอยากได้ลูกอยู่
อ่านฟ้าบอกแบบนั้น
ถ้าเอามันเป็นขี้ข่าไปไว้ลิลลี่นะรีบมามาเป็นขี้ข้าเร็วๆนี้
เออ เอา เบิ้งนะพี่น้องกันบ่
อืม
กะสิ่ง
รีบนะ
มันแบบว่ามันมันมันโมเมนความจริงของหลานเฮาบ่ได้คิดแบบนั้นเฮาก็อยากบอกให้พี่น้องฟังพี่น้องเลย
อืม รีบนะรีบไปเป็นทาสรับใช้นะ
อืม
เพราะสองผัวเมียนั้นไม่มีเวลาทำอะไรเลยนะ เพราะว่ามันมัวแต่ผสมพันธุ์กันอยู่
อ๋อความหมาย <laughs> อ่าเอาบ้าแล้วบ้าแล้ว
ฉันหิวฉันหิว เออฉันหิว
อ่ะแม่เออนั่นนั่นนั่นเห็นไหมเห็นไหม
ฉันหิว
เออ
เพราะว่าเธอรวมละ
ฉันอยู่กับลูกไปเออเอามาลูกไปเอามา
ฉันหลงไหล
เออความหมายว่าผู้ข่อยสามคนนี่
ฉันหลงไหล ฉันหลงรัก
เออ
อบเมเพราะเสือสาวในตาว่า
อ่ะแม่แม่หอมกันสามคนเร็ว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 มามาเอาหอมเออความหมายเพิ่นว่าบุกข่อยนี่บังคับให้หลานความหมายของเพิ่นนะพี่น้องแบบกิน
อ่ะลิลลี่
นั่นแล้วจ้างงานให้เพิ่นมากินออกกล้อง
ลิลลี่จ้า
ขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีว่าท่านโอ้ย
ลิลลี่ไปมุดอยู่ตรงไหน
เดี๋ยวขอจะอ่านนี่อันนึงให้ฟังนะพี่น้อง
มาเป็นมาเป็นทาสรับใช้นะเร็วๆนะจะใช้นี่
อืม
เร็วหน่อยเร็วหน่อยอย่าช้า
คันผู้เพิ่นดีเพิ่นก็มีแต่บอกว่าน้องมนเชื่อฟัง เอฟ ซี นะว่าการที่เราอยู่ที่แก้งเออแม่นอันนี้เพิ่นเว้าดีเฮาก็ยอมรับเออ
แม่นค่ะเนี่ยเอาเตียงอันนี้ขอบคุณหลายๆค่ะ
อ่าเราทำไปมันก็ผิดกฎหมายบ้านเมืองออกโซเชียลนี่แม่นก็ขอบคุณนี้ใหญ่แล้วแนะนำมา
แม่น อันนี้ก็มนรับฟังอยู่แล้ว
พี่ พี่เป็นห่วงจริงๆนะเราเขียนมาหลายข้อที่ต้องคอยกระจำว่าได้ม่วนเย็นยุ่นบ่
แม่นแม่น แม่น
ประมาณเจ็ดแปดข้อแล้วเขียนเป็นข้อมาว่าหนึ่งให้พูดคำลดคำหยาบคายลงพูดคำเพราะๆเพิ่มขึ้น น้ำเสียงก็ให้เบาๆลง ส่วนบ่าวเพชรก็อย่าสอยกับก้นเมียมากนัก อันนี้ก็ข่อยกันจะขอบอกเจ้าหน่อยว่าข่อยบ่ได้สอยพี่น้อง ข่อยก็อยากเว้าความจริงให้ พี่น้องฟังบางที่น้องมนต์เราก็ลืม
อ้าว
นี่ก็เฮ็ดคลิปนี้แล้วก็จะไปส่งมันแม่โคมนแล้วจะข้ามไปเล่านะพี่น้องเด้อ ข่อยคิดมาได้หัวก็หลายคอมเมนต์นะเด้แต่ว่าข่อยสิมาเว้าแล้วข่อยก็ลืมพี่น้องมีหยังอีกเนาะแม่เขาบอกเจ้าว่าเขาสิเว้าแม่ อืม
เออก็ลักษณะคือแบบสงสัยแบบเบื้องลึกเบื้องหลังลิลลี่ลิลลี่นี่คง
อืม
คงอดทนเยอะนะอดทนมากนะ
แม่นแบบ แบบว่าคือจะทรมานจิตใจนะ
แบบโดนผัวเมียนี่รังแกแบบโดนแบบ ฉันนี่ทารุณหลานฉันเหลือเกินแบบอย่างเงี้ย
อืม
อืม
อังเทียก็ว่าว่าใช้แรงงานต่างด้าวว่าซั่นลิลลี่แล้วเป็นคนไทยเด้อพี่น้องเด้อ
คอยคอยหมายถึงคอยคอย
อ๋อหมายถึงม่นนั่นว่า
คอย
โอ้แล้วเว้าหยอกเนาะอันนั้นเนาะอันนี้แล้วเว้าหยอก
<laughs> จอกจอกเป็นยัง
เอ อ
เออ ถ้าอันตำรวจเขามาหาข่อยเจ้าอันมาเหตุงานอยู่ไทยบอกคนที่ว่าเฮือนผัวข่อยมาเหตุงานอีหยัง
ก็เสียหยาเฮียนข่อยเนาะ
เลี้ยงลูกข่อย เออ
เออ อันนี้
มาใส่อีหยัง
วันนี้ก็จะไปซื้ออาหารทะเลก่อนเนาะว่าน้องอ้นเดี๋ยวต้องบอกก่อนว่าอันนี้น้องอ้นฝากกันมาแม่
มึงมาแต่ใส่
น้องอ้น
เก็บตังค์
เออ น้องอ้นใหญ่เพิ่นฝากให้ไปซื้ออาหารทะเลไปเพิ่นนำ
เบิ่งเนี่ยค่ะเห็นบ่
มาแต่ไสก่อน
เก็บกัง
อ๋อ
มันยังกัง
บ่รู้
มันยังกังจริง
บางที่ก็ว่าออกคลิปบ่ได้ก็บ่ต้องเว้าเนาะบ่เป็นหยังหรอก
หน้าตากผ้า
อ๋อ
ก็หูอยู่ใครจะถามมัน
เอาพี่น้องละอันท้ายคลิปเนี่ยเขาก็จะขอขอบคุณแม่ขอบคุณ
ขอบคุณค่ะ
เอ่อ มีผู้ใหญ่ใจดีส่งเงินให้หนึ่งพันบาท ให้เป็นค่ารถน้องมนต์กลับลาวเด้อพี่น้องเด้อ
พี่สาวคนสวยค่ะรถกับลาวนะคะ
ขอบคุณเนี่ยนะพี่สาวคนสวย ขอให้ใหญ่แล้วลำด้วยเด้อพี่น้องเด้อ
หนึ่งพันบาท
คลิปนี้ขอยก็ตั้ง
จากพี่ จากคุณนายเหลี่ยม <laughs> เอ้าเอาบอกแล้วบอกเราจะกลับลาวพลเชียนเอาค่ารถให้ก็ขอบคุณเอื้อยหลายๆเด้
อืม แม
อจะให้เอื้อยลำลำรวยๆ
่
ก็มีน้องสาวอีก ส่งเงินมาให้พันหาให้กินอาหารทะเล
เอาเป็นอย่างเนอกวันนี้
แต่ว่ายังบ่ได้กินดอกอาหารทะเลคอยกลับมาจังกินเนาะ
<laughs> โอเค
เงินพันห้าร้อยบาทเพิ่นส่งมาให้หมู่บ้านนี้น้องอ้อยคนงามของเอื้อย
เอาสรุปแล้วคนละเจ้าเนาะ
คนละเจ้า
ที่แรกคอยก็ว่าสิขอบคุณเงินผู้ใหญ่ใจดีแล้วเขาก็เลยมาเห็นอันนี้พอดีก็เลยบอกให้พี่น้องฟัง
เออ เออ คนงามส่งมาพันหาเพราะว่าข่อยต้องเฝ้ากลับมื้อนี้
อืม
ข่อยมีธุระข่อยมีธุระด่วน
อ๋อไปยืมเงินบ่
ยืมเงินจ้ะบ่มีเงินใช้เออเพราะว่า
ยืมไม่พอน้ำเด้อ
เออเอาเท่าไหร่
คนแล้วเป็นล้านหมดแล้ว
โอ้ยล้านไป ภาษาอังกฤษนะ
เอาโอเคน้องโทรมาแล้วพี่น้องเอาไปเว้าไกลๆถ้าเกิดเป็นความลับผู้เจ้าไป
มันเป็นความลับดอก
อ่าน้องโอนมาโทรมามันที่เว้าเลี้ยงฝากซื้อแนวกินบ่คือบ่เพชรบ่ให้ฟังแหล้ว
เออ
เพิ่นฝากเงินมาว่านั่น
หอดเพื่อน
เอากำลังที่ออกไปพี่น้องจะไปซื้ออาหารทะเลน้องก่อนนะพี่น้องยังไงก็ขอบคุณเด้อขอให้ พี่สาวเราร่ำรวยในหน้าที่การงานเฮ็ดธุรกิจหยังก็ขอให้ประสบผลสำเร็จเด้อเพิ่นฝากเงินมาให้ หนึ่งพัน บาทพี่น้องให้เป็นค่ารถน้องมนต์กลับลาวเนาะพี่น้องเนาะ แต่ละคลิปนี้ก็สิลาไปก่อนมื้อนี้แต่ว่าลิลลี่ก็อยู่นำบ่าวเพชรนี่แหละเพิ่นเมียคนเดียว อ่ากูข่อยก็อยู่สามคนข่อยกับลิลลี่ครับน้องมาน่าสาวมนต์วันนี้ครับเล่าไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ